ตื่นตอน8 โมงเศษๆเพิ่งมาอัพโคจูเจอร์ ที่จะทันไหมเนี่ย
เอาไม้นี้แล้วก็
น้ำจิ้มนะอีกถุงหนึ่ง ไม่ใช่ตลาดภูมาแล้วค่ะ
ชิ้นเล็กขีดหนึ่งครับผม10 ลูกฮะ แดกเป็นหาลงเลยเช้านี้จริงนะผมรู้สึกหมด energy ไปกับการทำงานนี้เยอะมากฮะ หัวอาหารไม่เลย น้ำหนักขึ้นไป2 โลแน่ เพื่อนกองนะ นี่นะขนมจีบตลาดพลู ไม่เคยกินกระทิงแดงสูตรนี้มาก่อนเลย น้ำหอมมาใช้ขวดนี้แหละเหมือนเดิม สายแล้วสายแล้วสายแล้ว
โอเคพี่ม็อบ
พี่บอสปิดท้ายแถวเลยนะฮะ
ได้ฮะ
ครับผม คนเริ่มทยอยมากันแล้วนะฮะ Sit here. สวัสดีครับ Come on bro มาเลยที่นั่ง ไหวไหมพี่วันนี้
แต่ว่ารอบนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
คนเยอะมากอะ อีก4 นาทีหลังฉายนะยังไม่มีวีแววจะหมดเลยปากกาหัวแตกเหรอ
หัวมันเบลอเลยนะ ลายเซ็นเริ่มเบลอขึ้นเรื่อยๆ
หมดและก่อนฉายหลังฉายจะลากยาวไปเท่าไหร่ว่ามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงแหละขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่เจมส์ท่านแรกนะคะคุณก้าวเฉลิมพลแพทย์คดีค่ะท่านที่3คุณบอสอภิชิตลิขิตลิ้มปรีชาค่ะ
สวัสดีครับผมบอสอภิชิตลิขิตลิ้มปรีชาครับพากย์เป็นอาคาสะครับผม
เย้
คือนักพากย์นะครับเวลาเขามาพากย์เขาจะไม่รู้ทั้งเรื่องเขาจะรู้แค่ซีนที่เขาจะต้องพากย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นบางครั้งเขาอาจจะตีอารมณ์ผิดเช่นโกรธเพราะอะไรการโกรธมันมีหลายแบบโกรธเพราะเมียตายโกรธเพราะ
เชิญครับนะ อันนี้เก็บเข้าออฟฟิศฮะผู้กำกับ100 ล้านของเรานะครับผมขอเสียงปรบมือให้ปายหน่อยได้ไหมครับ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
คนที่หล่อขนาดเนี้ย เป็นของคุณนะ
ไปเรื่อยทุกวันค่ะไม่มีวันไหนเราไม่พูดไปเรื่อย
ปิดงานเลยฮะทำดีมากทุกคนชนมันหน่อยคุณผู้กำกับ100 ล้านนะครับคุณผู้กำกับ100 ล้านกลับแล้วนะครับผม บ๊ายบายพี่ บะหมี่หมูกรอบแห้งพิเศษกินนี่ครับผม หมดแล้ว ฝันดีครับผม